ได้ตามที่สั่งเลย
หิวว่ะ เดี๋ยวมึงไปซื้อของกินให้กูหน่อย เอาเป็น ข้าวซอยไก่ แล้วก็โอเลี้ยงถุงนึง เดี๋ยวมึงออกไปจากตึกนะพอมึงออกจากตึกเสร็จมึงเลี้ยวซ้ายพอมึงเลี้ยวซ้ายใช่ไหมมึงเห็นซอยใช่ป่ะมึงไม่ต้องเข้าซอยเลยนะไม่ต้องเข้าซอยอันนั้นอะข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า47เข้าซอยอะมัน45
ไม่ต้องเข้าซอย มึงจะแดกไหมเข้าซอยน่ะตกลง
กินกูกินไงกูกินข้าวซอยข้าวซอยเนี่ย มันราคา45อยู่แล้ว แต่มึงไม่ต้องเข้าซอย47อ่ะ
มึงจะแดกข้าวซอยไหมกูถามจริงมึงจะแดกไหมข้าวซอยน่ะ
กินกูกินกูกิน
แล้วมึงบอกกูข้าวซอยไม่ต้อง
มึงไม่ต้องเข้าซอยอ่ะแต่กูอ่ะกินข้าวซอย
นะ เหมือนมึงเหวออะ ข้าวซอย45เมื่อกี้มึงยังบอกกูแบบว่า47มึงให้ทิปเขาหรือว่าอะไรให้กูให้ทิปเขา2 บาท
ไม่ได้ให้ทิปไม่ได้ให้ทิปเข้าซอยกูเนี่ย45แต่มึงไม่ต้องเข้าซอย47
ถ้าเข้าซอย45ไม่เข้าซอย47กูเข้าซอยไม่ดีกว่าแล้ว45ชิบหายไม่ต้องเข้าซอยก็47 บาทแพงกว่ากัน2 บาทมึงบ้าปะเนี่ย
สัตว์
โอเลี้ยงก็ไม่ได้ด้วยตอนนี้2 บาทยังซื้อโอเลี้ยงได้ ไอ้เหี้ยแล้วใครขายว่าโอเลี้ยง2 บาท
ใช่มึงคุยกับใคร
กูหัวไหล่กู
อ๋อแล้วไปเหี้ย ไอ้ ข้าวซอย45มัน45อยู่แล้วมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่มึงเนี่ย ห้ามเข้าซอย47เข้าใจไหมเข้าซอย47ไม่ได้
อ้าว ก็เข้าซอย45แล้วกูจะไปเข้าซอย47ทำไมอ่ะ เขาถ้าเขาลดราคามาเหลือ43กูโอเค ขึ้นมา47ก็ให้เขา45ก็จบโอเลี้ยงแก้วหนึ่งใส่ถุงมาด้วย
เดี๋ยวใส่แก้วแล้วมึงให้เขาใส่ถุงให้ทีไม่เปลืองไหว
ตกลงมึงกินไหมข้าวซอย
กินกูกินกูกินกูกินเอาอย่างงี้นะเดี๋ยว ไม่ต้องเข้าซอย47แต่เข้าซอย45ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เข้าซอย47มึงบอกแค่นี้กูก็จบแล้ว ไม่ต้องเข้าซอย47ถ้าเข้าซอย45กูก็ซื้อแต่โอเลี้ยงอย่างเดียว47 บาทมันจะไปโง่อะไรวะมึงก็สั่งให้มันรู้เรื่องดิชิบหายเอาหลอดเปล่า
เอา
แยกน้ำกับน้ำแข็งเปล่าโอเลี้ยงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปไกลไอ้สัตว์
เนี่ยเวลาหิวมึงต้องมีสติดิมึงสั่งมั่วมึงแล้วตังค์อ่ะตังค์มึงก็ไม่ให้กูมา มึงใช้อย่างเดียวเลย45 47เดี๋ยวกูพาไปซอย48
ทำไมมีอะไร
ขายขนม
โอ้ยสัตว์ของหวานเหรอ
ข้าว
นี่กูต้องเดินข้ามสะพานลอยไปเนี่ยมันมีซอยคู่ซอยขี้นะ
มึงเข้าใต้สะพานดิสะพานลอยข้ามไปร้านเขาขายอยู่ใต้สะพานก็แปะอยู่ใต้สะพานขนมอ่ะ ข้ามขึ้นข้ามสะพานก็เหยียบขนมเขาดิ
ใช่ กูต้องเดินข้างล่างเหรอ
เออเขาเรียกไอ้ร้านนี้ร้านดังขนมแปะใต้สะพาน
ขนมแปะใต้สะพานไอ้เหี้ย สัตว์
พ่อค้าก็แดกค้างคาว
แดกข้างคาว ใช่เอางี้ กูคุยกับมึงแล้วปวดหัวกูไม่แดกแล้วข้าวซอยนะมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูด้วยกูเปลี่ยนละ เอ้ยเดี๋ยวมึงไปซื้อให้กูแทนได้กูแดกก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไอ้เหี้ยนี่รับกรรมต่อ
เดี๋ยวไปฟังมันกูแดกก๋วยเตี๋ยวเรือ สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
ถูกต้องไอ้สัตว์สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
มึงลองพูดทีละคำดิสด
สด
ชิ้น
ชิ้น
ตับ
ตับ
รวมกัน
สับชิ้นตด
เยี่ยมมากไอ้เหี้ยขี้ทั้งวันเลยไอ้สัตว์มึงจะตดเหี้ยอะไรรอบ
แบบนี้แหละ
มันขายอยู่ซอย43นะ
อยู่ซอย43อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะ
อยู่ฝั่งนู้นอีกแล้วดิ
ตรงข้ามกัน
อ๋อนี่กูต้องข้ามสะพานลอย
ไม่ต้องข้ามมึงเดินอ้อมมา
กูเดินอ้อมสะพานลอยไปเลย
อ้อมไอ้ร้านไอ้ข้าวซอยมึงอะมันอยู่ติดกัน
อ้าวไอ้เหี้ยตกลงมันอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เนี่ย
อยู่ฝั่งนี้กูย้ายซอยเองกูโทรไปหาเขตมาเมื่อกี้ กูเบื่อซอย47 45มึงอะ
มึงคุยกับมันไปเลยสัตว์กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหายไอ้สัตว์คุยมันไปเลยไอ้เหี้ย